ขอยืนยันว่าในระหว่างที่มีการพูดคุยกันเนี่ยไม่มีกรรมาธิการท่านใดที่ไม่เห็นด้วยกับฝาย เราเข้าใจดีว่าฝายมีประโยชน์ทั้งในเชิงของการป้องกันน้ำท่วมป้องกันอุทกภัยและป้องกันภัยแล้งเพียงแต่ว่าวิธีการที่จะทำให้มีฝายเกิดขึ้นเนี่ยมันควรจะต้องมีขั้นตอนอย่างไรและประเภทของฝายควรจะเป็นอย่างไรท่านประธานที่เคารพโครงการนี้อย่างที่บอกว่ามีเปิดระยะเวลาให้ได้มีการยื่นโครงการเข้ามาเพียงแค่ สิบสอง วันนะคะดังนั้นโอกาสที่จะมีการทำการศึกษาในเรื่องของสภาพของห้วยสภาพของอัตราการไหลของน้ำประเภทของลุ่มน้ำนะคะผลประโยชน์ที่คนที่อยู่ท้ายน้ำจะต้องได้รับผลกระทบอะไรต่างๆเนี่ยมันขาดการศึกษาในเรื่องนี้ดิฉันคิดว่านะคะเรายังมีโอกาสในปีหน้าถ้าหากจะมีการขอทำฝายมาจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆที่ได้มีการพิจารณามาเป็นอย่างดีไม่ได้มีแค่สามไซส์เพราะขนาดห้วยก็ไม่ได้มีสามไซส์เช่นเดียวกันค่ะท่านประธานแต่อย่างไรก็ตามค่ะดิฉันก็พยายามฟังว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์สุรเชษฐ์เนี่ยทำให้พรรคเพื่อไทยเสียหายอย่างไรนะคะแต่ว่าก็ยังฟังไม่ค่อยจะชัดเจนแต่ว่าดิฉันขอยืนยันว่าสิ่งที่อาจารย์สุรเชษฐ์เนี่ยพยายามที่จะชี้ให้เห็นว่าถ้าไม่มีกรรมาธิการหรือว่าอนุกรรมาธิการเสียงข้างมากที่อยากที่จะเสี่ยงอนุมัติโครงการที่อาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีการทุจริตเนื่องจากมีราคาที่ค่อนข้างแพงเกินจริงได้มีกระบวนการขั้นตอนที่อาจจะเร่งรัดเร็วเกินไปและไม่ได้มีการศึกษาอย่างถี่ถ้วนค่ะท่านประธานอย่างไรก็ตามค่ะถ้า สภานะคะยังต้องการที่จะลงมติในการที่จะคืนงบประมาณในส่วนนี้ที่ฉันคิดว่าเราก็ยังสามารถที่จะมีการแปรยติแล้วก็ลงมติในการที่จะ คืนงบประมาณในส่วนนี้ได้ค่ะถ้าทางถ้ายังมีสภายังมีสสท่านใดที่ติดใจในเรื่องนี้นะคะท่านประธานดิฉันคิดว่าก็ให้มีการลงมติกันแล้วก็ให้ผลการลงมติเป็นตัวบอกว่าสภาแห่งนี้ต้องการฝายแกนดินซีเมนต์ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทโครงการนี้หรือไม่ค่ะ